สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลลาวพัฒนา ของวันที่ 25 ตุลาคม 2567 ครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราชนะครับผม นะครับ <coughs> ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ รวย รวย รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ นะครับผม เลขธาตุธรรม2คลิปนะครับลาวพัฒนานะครับของวันที่ 25 นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นคลิปแรกนะครับผมคลิปแรก นะครับ สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่อง 9 งวดนะครับผมนะครับ 9 งวด นะครับมางวดที่ 9 ก็หลุดนะครับผมนะครับดังที่แจ้งไว้ในคลิปนะครับ สูตรนี้นะครับ ไม่ใช่ 9 งวดนะครับงวดที่แล้วก็หลุดนะครับแต่เลขแรกมาทำให้ดูนะครับ หลุดไปแล้วก็ลากขยายนะครับเป็น 62 นะครับ 8 งวดนะครับที่เข้านะครับผม นะครับเข้า 8 งวดนะครับงวดที่ 9 ก็มาหลุดอีกนะครับเมื่อขยายแล้วก็ มาหลุดอีกนะครับ เลขนาคราชเน้นไปให้ที่หลัก 7 กับหลัก 9 นะครับผมนะครับ ไม่มานะครับผม ผลที่ออกนะครับผมมาดูผลกันก่อน 3 ตัวบนออก 002 นะครับผม 2 ตัวล่างออก 20 นะครับผม นะครับ ส่วน 83 ไปออกข้างหน้าตรงส่วนนี้ครับ นะครับซึ่ง นะครับก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ใช้งานกันนะครับไปอีสานใต้ ครับแต่ก็พูดไว้ว่ามาเข้าข้างหน้านะครับถ้ามาข้างหลังตรงนี้ยังได้อยู่นะครับ แต่ส่วนที่เข้านะครับผมก็ นะครับผม ก็ 9 งวดนี้นะครับผมหลักร้อยนะครับผมเข้าไปที่0หลักร้อยนะครับผม นะครับ ต้องขออภัย FC จริงๆนะครับผม ก็สูตรนะครับผมสูตรที่เอามาทำให้ดูนั้นก็ชนไปที่ นะครับชนไปที่ 7 กับ 9 นะครับผม ก็มีทั้งหมด 7 สูตรนะครับที่โชว์ให้ดูนะครับแต่ส่วนหลังบ้านนั้นมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งส่วนตัวเลขราชนะครับผมก็ยังมั่นใจว่าไม่7ก็ต้อง99นะครับมา แต่มั่นใจไปที่9มากกว่านะครับผม นะครับ เพราะที่มั่นใจมากกว่าก็สาเหตุมาจากที่หลักร้อยมันมี9ด้วยนะครับผม นะครับเมื่อมี9ทั้งบนทั้งล่างนะครับ จึงมั่นใจมากกว่า7นะครับแต่สูตรแรก EP แรกเลขราชเน้นไปที่7นะครับ มาดู EP 2ครับเป็นสูตรหวยพวงนะครับ สูตรหวยพวงซึ่งนะครับผม นะครับเป็นสูตรที่นะครับเลขราชใช้มาเกือบ2ปีนะครับผม นะครับ ซึ่งแจ้งไปในคลิปแล้วว่านะครับผม คลิปวันที่14นะครับ11กับ14หลุดไป2งวดแล้วก็เริ่มมาเข้าวันที่16นะครับ16ก็เข้ามานะครับ นะครับ ก็มาหลุดครับผมนะครับ มาหลุดนะครับมีแค่03นะครับแต่มันออก02นะครับ นะครับผม นะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ไปชนนะครับ9นะครับกับ EP แรกนะครับเลขลาดเลยเน้นไปที่9นะครับ นะครับ7ก็มีชนมาก็นะครับห้อย7ไว้ด้วยนะครับก็เป็น79นะครับที่เน้นไปก็ไม่เข้านะครับ ต้องขออภัย FC จริงๆนะครับผม นะครับ เลขลาดก็จะทำหลังบ้านนะครับสูตรที่มันนะครับผมที่หลุดไปนะครับก็จะอยู่ที่หลังบ้านเลขลาดนะครับ นะครับ ก็ที่จะนำมาเสนอนะครับผมครั้งนี้ก็จะเป็นสูตรพวกนี้นะครับ นะครับ เป็นสูตรพวกนี้ นะครับ นะครับ สูตรพวกนี้นะครับผมนะครับเลขชาติเลขนาคราชใช้ชื่อว่าสูตรชนแล้วต้องมานะครับ นะครับ ซึ่งจะใช้2สูตรนี้นะครับนะครับชนกันนะครับชนไปที่นะครับ9กับ0นะครับผม9กับ0นะครับ เพราะนั้น9กับ0นะครับ ชนแล้วต้องมานะครับผม แต่จะมาหรือเปล่านะครับงวดวันที่28ไม่รู้นะครับผมนี่แสดงสูตรให้ดูนะครับ ทีนี้สูตรจับคู่นะครับคู่วินนะครับมี9ตัวนะครับ นะครับชนไปที่เลข1นะครับผม ก็เน้นไปที่91นะครับผม91กับ01นะครับผม91กับ01ที่เน้นนะครับ นะครับก็มาดูสูตรครับเลขราชทำไว้ให้นะครับผม นะครับผม นะครับ เน้นไปคู่นี้นะครับผม91กับ01นะครับผม นะครับ เลขนาคราชลาวพัฒนานะครับผมวันที่ 28 ตุลาคม 2567 รูดนะครับผมเลขราชเน้นรูดวางรูดไว้ 901 นะครับผม เน้นไปที่ 9 กับ 1 นะครับผม9 กับ 1 นะครับ แต่ชนมันชนไปที่ 90 นะครับ 90 แล้วก็ 1 นะครับผม3ตัว นะครับผม 901 นะครับ ตัวชนจริงๆคือ 90 นะครับผม แต่1เนี่ยมาชนตรงสูตรที่จับคู่นะครับ เลขแรกก็ครับ แต่ 901 เนี่ย นะครับชอบตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับผม ชนจริงๆคือ 90 นะครับ 9 กับ 0 นะครับ คู่วินครับผมคู่วินเลขลาดวางไว้ 1 2 3 นะครับ จับคู่กันแล้วได้ 9 คู่นะครับผมนะครับเอาแค่นๆนะครับคักๆนะครับผิดก็คือผิดนะครับ ถูกคือถูกนะครับ เพราะเลขลาดคิดมากเกินไปก็นะครับ ปวดหัวแล้วครับเพราะว่า นะครับ พอจับชุดที่เข้ามานะครับสูตรที่เข้ามาก็หลุด นะครับพอไม่เข้ามาก็ออกนะครับผม หลักร้อยก็ยังใช้สูตรเดิมนะครับผม คลิปนี้ก็เข้างวดที่ 10นะครับหลักร้อยจะมาหรือเปล่านะครับผม นะครับผม สำหรับนะครับผม นี่นะครับแป๊บหนึ่ง FC พอดีเลขลาด ทำสูตรไว้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม พิจารณาไปก่อนนะครับ สูตรตัวเดียวนะครับผมสูตรตัวเดียวคือ0นะครับ ตัวเดียวคือ0เพราะนั้นโอกาสนะครับเลขลาดเลยวางกันไว้90ตรงนี้นะครับ90นะครับ เพราะนั้น901เด่นมากนะครับ901นะครับ เลขลาดเน้นให้3คู่ครับผมนะครับ สูตรตัวเดียวหลังบ้านเลขลาด0นะครับผม แต่ชนนะครับ ชนตามสูตร9กับ0นะครับ9กับ0จะจับคู่กันมาหรือเปล่านะครับผมนะครับ เลขลาดนะครับผม เจาะนะครับเน้นให้3คู่ มี 91 90 นะครับ ก็เน้นไปที่ นะครับ 301 นะครับผม นะครับ เน้นทุกตัวแหละครับเพราะเลขราชวางไว้นะครับ เอาละครับผมแคปหน้าจอไปเลยนะครับผม ท้ายนี้นะครับผมเลขราชขออวยพรทุกท่านโชคดีนะครับผม มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ